ถ้าสมมุติว่าถูกเบิ้ลบอกเลิกขึ้นมา
โอ้โห
เอออาการจะเป็นยังไง เรายังอยู่กับพี่ปะเนี่ย ปียังอยู่กับพี่เปล่า
อยู่อยู่
สายตาปีเลื่อนลอยมากเลยอ่ะ เราเป็นนางเอกเบิ้ลเป็นพระเอกวันนี้เบิ้ลจะบอกเลิกเราปีต้องแบบ เอาทั้งหมดออกมาเอาปีก่อนเดี๋ยวค่อยยุ โอเค
ปี ไอ้ว่าห้องไปกันบ่ได้หรอวะ ไอ้ว่ามันบ่แมนนะ
หนูจะไปบอกแม่หนูค่ะ
เขาจะฟ้องแม่
คือโตมีอย่างตัวบ่เคยคุยกับอ้ายตรงๆโตมีต้องต้องไปบอกตาแม่แต่พออ้ายต้องการคนทางที่ต้องการคุยกันคนสองคนน่ะบ่ยุ่งกับครอบครัว เขาเลิกกัน
เลิกก็เลิกค่ะ
ร้องไห้เหรอ
จากที่ผมจะมาบอกให้เขาร้องไห้ ให้เขาได้
เปลี่ยนนักแสดงฮะคนนี้แคสไม่ผ่านอีกคนหนึ่งเรา แป๊บหนึ่งขอดู
แกล้งแข็งแกร่งไม่หวั่นไหว
คุณยุคุณยุ
ยุ กิน เราต้องร้องไห้ร้องไห้ อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าสีเสื้อมันเหมือนกัน
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
แล้วทำไม
เป็นเป็นเพลย์บอย
เออ
เพลย์บอยเพลย์บอยนี่หน่อย คือเขาเขาเขาเรียนสอนสูนะคุณคุณเรียนเต้นมาผมเป็นแฟนกลับมาจากทำงาน เวลาเราไปหาเพื่อนเราต้องการรอยยิ้มไม่ใช่อารมณ์เศร้าแบบนี้ คือเราไม่ต้องการ อยากอยู่กับตัวเองลำพังได้ไหม เราเลิกกันเถอะ
เคยเบิ่งหนังบ่
ผมฝากถึงพี่เอและก็รายการทุกคนด้วยนะครับ
ว่า
ผมขอถือทอนค่าตัวคืนไปก็ได้ ให้ผมกลับบ้านเลยครับ
อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
ทำไมทำไม
เราเคยดู
พูดคำสุดท้ายกับเขา
เราเคยดูแต่วันนี้ที่อยากบอกคือเธอมันไม่ใช่ ไม่ใช่ดีเกินไป
ระหว่างพูดอยู่แม่ของนางเอกมาฮะแม่นางเอก
โอ้โห
เดินร้องไห้มาตั้งแต่บ้านมาตามหาลูก
แม่ไม่ต้องพูด แม่นั่ง แม่นั่งเลย
ได้
แม่ไม่ต้องพูด
เก็บลิ้น
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของครอบครัว
ในระหว่างที่เราคุยอยู่ป้าข้างบ้าน เสนอตัวขึ้นมาฮะ
อาป้าพูดมา
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กะว่าจะนั่งเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
ก็เห็นอยากเล่นแล้วไง โอเค เราเลิกกัน
แนะนำเกาหลีเด้อ ไปเบิ่ง
โอ้ยเอาเรื่องมาเถอะ ไปอยู่ที่การสองคนหนุน
กับทีมขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมือด้วย
ขอบคุณครับพี่ยูขอบคุณนะครับ เรียกครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.